สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้นี่ค่ะเพื่อนๆเอา เนื้อสับผัดโหระพาเส้นบุกมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปชม ว่า ปุยทำยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้เรามาทำเนื้อสับผัดโหระพากันค่ะนี่ ตั้งกระทะนะคะแล้วก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะคะ เนื้อสับลงไปนะคะ ก็ผัดนะคะ บางคนจะตำพริกตำกระเทียมใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่า ปุยจะไม่ค่อย ทำกับข้าวใส่กระเทียมเท่าไหร่นะคะ นอกจากในวันหยุดนะคะที่เราจะ ทำใส่กระเทียมนะคะปุยก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เราก็ ผัดเนื้อสับสุกแล้วนะคะปุยก็จะใส่ พริก ลงไปนะคะพริกที่เราหั่น ผงปรุงรสค่ะ น้ำมันหอย ตัดน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะคะเพื่อนๆ ใช้ได้แล้วนะคะ ใส่ต้นหอม แล้ววันนี้นะคะคุณก็จะผัดใส่เส้นบุกนะคะเพื่อนๆลงไปเลย อันนี้เส้นบุกนะคะ ประมาณ400กรัมค่ะ400กรัมนั่นแหละไม่ใช่ไม่ต้องประมาณค่ะ400กรัมเลยแหละนะ ก็400กรัมนี่10แคล ที่เขาเขียนระบุไว้ในซองนะคะ เราผัดคลุกเคล้ากับเส้นบุกเข้ากันแล้วนะคะปุยก็จะโรยโหระพาลงไปเลยนะคะ วันนี้เนื้อสับผัดโหระพาค่ะ ตามด้วยเส้นบุกนะคะ ใส่ผัดลงไป เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ หอมกลิ่นโหระพามากเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ปุยมีแค่โหระพานะคะ <laughs> ปลูกกะเพรายังไม่เกิดเลย นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกคน วันนี้เนื้อสับ ผัดโหระพาเส้นบุกค่ะ นี่ค่ะทุกคนเนื้อสับ ผัดโหระพาเส้นบุกก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราเสิร์ฟพร้อมกับนี่ค่ะ ไข่ดาว2ฟองนะคะ แล้วก็ พริกน้ำปลาด้วยค่ะ มีแตงกวาด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปุยเอาเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ หวังว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าปุยทำอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน